สวัสดีครับทุกท่านนะผมตอนนี้อยู่กับเกม SMASH Legends กันนะฮะบอกเลยว่าอัดสองคลิปติดเลยนะผมถึงแม้จะลงแยกกันนะฮะ <laughs> มา part ที่สามแล้วผมกับ combo แนะนำ combo ทุกตัวละครนะผมวันนี้จะมาถึงคิวของ อ่านักแม่นปืนและนักกลยุทธ์นั่นเองนะฮะค่อนข้างเยอะนะผมเหมือนเดิมนะผมผมขอพูดเปิดคลิปก่อนละกันนะผมก็คือเรื่อง spell นะฮะ spell นะผม spell ที่ใช้ได้ดีทุกสถานการณ์ที่สุดตอนนี้ก็คือ spell ต้านทานนะฮะ spell อื่นอาจจะเป็นการใช้ที่เพื่อแบบว่าการเล่นใหม่ๆเฉยๆนะผมแต่ถ้าเราเน้นประโยชน์แบบจัดๆจริงๆนะผม ต้านทานน่ะน่าจะ work ที่สุดแล้วนะครับโอเคนะผมเรามาเริ่มกันด้วยที่ตัวละครนักแม่นปืนกันเลยนะผมบอกเลยว่าผมจะพูด อาจจะพูดได้ไม่ค่อยเยอะนะฮะเพราะว่าผมไม่ค่อยเล่นนักแม่นปืนนะผมผมเป็นคนที่เล่นตัวละครยิงไกลไม่เป็นเลยนะครับผมทุกเกมเลยนะเออผมขอบ่นนิดนึงนะผมผมเป็นคนที่เล่นตัวละครยิงไกลไม่เป็นเลยทุกเกมจริงๆนะผมเออ <laughs> ไม่เป็นจริงๆนะผมส่วนใหญ่นะหลายๆเกมเลยผมจะเล่นตัวละครนักแม่นปืนไม่เป็นนะฮะ มาเริ่มด้วยตัวละครแรกของเรานะผมก็คือกูมิรสวานิลานะฮะผมจะใส่เป็นมันจะมีสอง combo หลักๆแล้วนะผมแต่ก็จะเปลี่ยนแค่นิดๆหน่อยๆเท่านั้นแหละนะผมก็คืออย่างแรกเลยนะ combo นี้นะผมล่ายามวิกาลนะฮะ perk แรกล่ายามวิกาลทำให้เมื่อเรามีท่า ultimate นะผมจะเพิ่มความเร็วขึ้นที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสามวินะฮะทำให้จุกได้ดียิ่งขึ้นนะผม อย่างที่สองเลยคือดูดซับพลังนะผมก็คือเมื่อเราเด้งเลือดเอ้ยไปนะผมอัดคลิปสองรอบ ลิ้นพันนิดหนึ่งเมื่อเราเกิดใหม่นะครับผมเราจะมีท่า ultimate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะผมแล้วก็เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่เนาะทำให้เราเข้าวงได้ไวยิ่งขึ้นนะฮะหรือจะไปใส่อันนี้ก็ได้นะผมทำให้เพิ่มความเสียหายของการโจมตีด้วย skill นะครับผม skill แรงขึ้นนะฮะหรือจะไปใส่อันนี้ก็ได้นะผมผีเสื้อขยับเนาะทำให้ห้า ultimate ของเราเนี่ยมันจะวนได้ดียิ่งขึ้นอ่ะเออ <laughs> มันจะวนได้ดียิ่งขึ้นนะผมแต่แลกกับการเก็บท่า ultimate เป็นสองเท่านะครับส่วน rune โจมตีนะผมผมขอพูดช้านิดหนึ่งนะพูดไวๆเดี๋ยวลิ้นพันนะฮะ <laughs> อัดคลิปรอบสองลิ้นพันนิดหนึ่งนะเออ rune โจมตีเดี๋ยวผมจะใส่เป็นปลุกใจนะผมทำให้ ulti ของเราแรงขึ้นเนาะส่วนอันนี้ก็บากบั่นเหมือนเดิมนะผมไม่ได้คิดเยอะนะครับส่วน rune หลักผมจะใส่เป็น rune ที่เพิ่ม damage นะผมก็เลยใส่นักสะสมของเฉลยไปนะครับ enchant นะผมผมจะใส่เป็น enchant ไฟฟ้านะฮะเนื่องจากว่าไฟฟ้าเนี่ยมันทำ ulti ติดไฟฟ้าเนี่ยมันจะทำให้แรงมากๆนะผม ulti กูมีมีโอกาสติดไฟฟ้าได้นะครับป้องกันนะผมเออผมใส่ป้องกันเพราะว่าเด้งเลือดผมยังแค่เวลห้านะฮะส่วน spell นะผมผมจะใส่เป็น spell ฉับไวแต่ผมทำให้เราแบบว่าวิ่งเปลี่ยนตำแหน่งได้ไวยิ่งขึ้นนะครับผมผมก็เลยใส่ spell นี้มานะฮะตัวละครต่อมาตัวละครแฟร์นะผมบอกเลยว่าผมไม่ได้เล่นนะผมผมไม่ค่อยได้เล่นแฟร์นะเพราะฉะนั้น combo เนี่ยจะเป็น combo ของคนที่ไม่ค่อยได้เล่นนะผมมาอย่างแรกเลยคือจับให้ได้ได้ให้ทันนะผมทำให้เราเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์นะผมเมื่อเราใช้ skill กลางอากาศนะฮะทำให้วิ่งเราเราวิ่งไวๆยิ่งขึ้นแต่จุกได้ดียิ่งขึ้นนะครับตัวนั้นนี้นะผมถ้าเราเล่นในดินแดนนะค่อนข้างบังคับให้ใส่ perk ทองไปนะฮะมันจะทำให้เรา ulti ได้ กวนยิ่งขึ้นอ่ะเออผมขอสรุปเลยนะผมทำให้เรามี ulti ได้กวนยิ่งขึ้นนะฮะส่วนนะครับผมผมอันนี้ผมจะใส่เป็น knockback ไปนะผมเพราะอะไรไม่รู้นะจำไม่ได้เหมือนกันว่าทำไมตัวใส่ knockback ไปนะครับแต่ถ้าให้เดาก็คือถ้าเรากด skill ไป skill ที่พื้นอ่ะมันจะทำให้ศัตรู knockback ไกลขึ้นนะฮะส่วน rune ปกป้องนะครับผม rune ป้องกันนะผมจะใส่ปัดป้องนะผมก็คือถ้าศัตรูจะวิ่งมาตีเราอ่ะมันต้องวิ่งมาใกล้ก็เลยมีโอกาสใช้อันนี้ได้เยอะยิ่งกว่านะครับส่วน rune หลักผมจะใส่เป็นจกโจชั่วพริบตานะผมเนื่องจากว่าผมยังไม่ได้คำนวณเนาะว่าอันไหนมันดีที่สุดนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยใส่ที่ไปนี่แหละนะผมมายื้อนะครับส่วน enchant นะผม enchant โจมตีนะผมจะแนะนำเป็นสองอย่างก็คือดาบแดงกับลำแสงนะครับผมสามารถใส่ได้ทั้งสองเลยนะครับแล้วก็ enchant ป้องกันผมจะใส่เป็นโล่นะผมเนื่องจากว่าแฟร์ก็มีโอกาสตีได้หลายตัวเหมือนกันผมก็เลยใส่โล่มาเนาะส่วนเรื่อง spell นะผมถ้าไม่ใส่ต้านทานผมก็ใส่ฉับไวนี่แหละนะผมเอามาเปลี่ยนตำแหน่งได้ดียิ่งขึ้นตัวละครต่อมาโรบินผมไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันนะผมแต่ก็น่าจะมีส่วนใหญ่เขาจะใส่ combo นี้กันนะผมก็คืออย่างแรกเลยทำให้ใกล้เวลาส่งงานเนาะปักทองนะผมทำให้การโจมตีของเราบัดแรงขึ้นนะฮะสรุปง่ายๆเลยก็คือทำให้เราตีแรงขึ้นนะครับผมส่วน perk ต่อมานะผมมาตรการรัดกุมเนาะทำให้เมื่อเรา ulti โดนศัตรูเนี่ยศัตรูจะโดนหน่วงนะฮะศัตรูจะมีชีวิตติดหน่วงทันทีนะครับผมเมื่อโดน ulti นี้ไปเนาะผมก็เลยใส่ดีมานะครับส่วน rune โจมตีเนี่ยผมจะใส่เป็น combo นะเนื่องจากว่าถ้าเรา ulti โดนศัตรูและติดหน่วงใช่ไหมศัตรูเนี่ยกลายเป็นชีวิตติดหน่วงแล้วมันก็จะกระดิวกระดิวกระดิวอะไรล่ะกระเด็นไกลยิ่งขึ้นเนอะผมโอ้โหปากไปหมดละ <laughs> มันจะกระเด็นไกลยิ่งขึ้นนะผมทำให้ศัตรูเนี่ยเข้าวงได้ช้ายิ่งขึ้นนะฮะปากบัดเหมือนเดิมไม่ต้องกินอะไรเยอะส่วนอันนี้ผมจะใส่เป็นเอนักสะสมของเฉลยนะผมก็คือเพิ่ม damage เนาะทำให้เราแบบว่าแต่ว่ายังไงดี damage เราแรงนั่นแหละนะผมเพราะว่าโรบินเนี่ยมีโอกาสฆ่าศัตรูได้ง่ายนะครับทำให้เราแบบว่าตีแรงยิ่งขึ้นมากๆนะผม combo กับ perk ทองด้วยเนาะตอนอันนี้นะผมผมจะใส่เป็นจุดเจิมระห่ำนะฮะเนื่องจากว่าไฟฟ้าผมเวลน้อยเนาะผมก็เลยยังไม่ใส่นะครับจริงๆใส่ไฟฟ้าก็ดีนะแต่น่าจะเวลเยอะกว่านี้น่าจะ work กว่านะผมเออผมก็เลยใส่เป็น enchant จุดโจมก่อนเนาะ ตอนนี้ผมใส่เป็นเลือดนะผมเนื่องจากว่าอย่างอื่นเวลห้าหมดเลยนะ <laughs> ผมก็เลยใส่เป็นเลือดไปนะผมสำหรับโรบินเนาะส่วนอันนี้นะผมผมจะใส่เป็นเด็กเล่นระเบิดไปนะผมเพราะว่า what if นะ what if นะผมถ้าเรา spell ใช่ไหมกด spell แล้วเรา ulti โดนศัตรูใช่ไหมศัตรูก็จะมีชีวิตติดหน่วงแล้วศัตรูก็จะปลิวไกลยิ่งขึ้นแล้วก็จะปลิวไกลยิ่งขึ้นด้วยไปอีกนะผมด้วยลุกไหม้นะฮะผมก็เลยใส่อีกไหนไปนะผมเออผมคิดแบบนี้แหละนะผมทำให้ศัตรูปลิวไกลยิ่ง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 ไกลและก็ยิ่งขึ้นนะฮะหลายยิ่งไกลเลยนะผมเออ <laughs> ตัวละครต่อมานะผมเซอร์แรมหรือแกะเรานะผมผมจะใส่เป็น combo นี้เนาะไม่ต้องคิดเยอะนะมันจะเป็น combo ที่ทำให้เราเนี่ยยิงได้แรงยิ่งขึ้นนะผมมาดีเลยเนาะเพิ่มความเสียหายของการโจมตีพื้นฐานนะฮะเมื่อเราไม่ใช้ ultimate เนาะแล้วก็อันนี้ก็คือเมื่อเรา skill พื้นโดนศัตรูเนี่ยมันจะทำให้เราตีแรงยิ่งขึ้นครับอีกนะครับผม บวกกับอันนี้นะผมก็คือการโจมตีพื้นฐานแรงขึ้นไปอีกนะผมก็คือจะเน้นยิงแรงไปเลยนะฮะบักบั่นเหมือนเดิมส่วนอันนี้เนี่ยผมผมจะใส่เป็นเหมือนกันนะผมเหตุผลคล้ายๆโรบินเลยก็คือมันฆ่าคนได้ง่ายผมก็เลยใส่นักสะสมหัวใจเลยไปทำให้มันแรงยิ่งขึ้นเข้าไปอีกไฟฟ้านะครับผมเพราะว่าติดง่าย <laughs> แกะติดไฟฟ้าง่ายผมเลยใส่ไฟฟ้าไปเนาะ ตัวนั้นที่ผมใส่ไปป้องกันนะผมเนื่องจากว่าแกะมันมีโอกาสตีได้หลายตัวนะครับตัว spell นะผมผมจะจะว่าแนะนำต้านทานมันก็แนะนำเนาะต้านทานมันใส่ได้ทุกตัวละครเลยนะผมสำหรับนักแม่นปืนเนาะมันควรใส่ทุกตัวละครแหละแต่ผมขอไปพูดถึงแล้วกันเนาะ ผมจะใส่เป็นวิ่งไวไปนะผมก็คือจะวิ่งไปตุยตูดเขานะผมวิ่งไปยิงเขานะฮะ <laughs> วิ่งไปยิงเขาด้วยบ่อยยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับตัวละครต่อมามาดามเลทิสผมไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันแต่เขาก็น่าจะใส่แบบแบบนี้นั่นแหละนะผมก็คืออย่างแรกเลยสกัดสกัดตัวแปรนะฮะลดความเสียหายที่ได้ลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสองวิเมื่อใช้ท่า ultimate นะครับผมแล้วก็อันนี้นะผมจะทำให้ Magnum Opus นะก็คือเก็บ ulti ได้สองรอบเอ้ย skill ได้สองรอบนั่นเองนะผมทำให้เก็บ ulti ได้ไวยิ่งขึ้นนะฮะ ตัวอันนี้นะผมรู้โจมตีผมจะใส่เป็น knockback นะผม ตัวป้องกันเนี่ยผมขอแนะนำเลยนะผมเคยทำคลิปไปแล้วนะผมให้ใส่เกียร์ไปนะผมมันจะทำให้แม่มดเนี่ยเอ้ยคุณนายเลทิสเนี่ยลด damage ได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะผมเมื่อเราใช้ท่า ultimate นะฮะอันนี้นะผมได้เลือดเหมือนเดิมนะผมเพราะว่าเอามายื้อชีวิตน่าจะดีกว่าเนาะส่วนเรื่อง enchant นะผมจริงๆมาใส่ไฟฟ้าได้ดีเหมือนกันนะแต่ผมไม่บีนะผมผมเลยใส่เป็นโจมตีไปนะส่วนป้องกันเออนั่นแหละเท่าที่เห็นนะผมผมไม่มีอะไรเลยเนาะก็เลยใส่ใส่เลือดไปนั่นเองนะครับ spell นะผมขอพูดเลยแล้วกันนะผมจริงๆแล้วมันใส่ได้ทุกอย่างนะ จะใส่ต้านทานก็ได้หรือจะใส่วิ่งไวเหมือนผมก็ได้แต่ผมขอไม่แนะนำนะผมห้ามเลยนะผมขอห้ามเลยนะผมติดเครื่องหมายกากบาทไว้เลยนะผมห้ามใส่ชาร์จใหม่ให้คนนายเลทิส แม่งไม่คุ้ม <laughs> แม่งไม่คุ้มนะครับผมจบเลยแค่นี้แหละนะครับผมเออผมขอไม่แนะนำอันนี้เลยนะฮะชาร์จใหม่ให้คุณนายเลทิสต่อผมขอเปิดให้ดูหน่อยละกันนะผมสาเหตุที่ผมไม่แนะนำนะฮะเนื่องจากว่าคุณนายเลทิสเนี่ยจะเก็บท่า ultimate จากการ skill แบบนี้ปับ แล้วก็ได้ห้า stack แล้วก็ ulti ไปปิ้วตุบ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 นะครับผมถ้าเรากด spell เนี่ยผมจะได้ปรับ เห็นไหม ได้แค่หนึ่ง stack โคตรไม่คุ้มนะครับผมไม่แนะนำนะอย่าใส่ไปเลยนะได้โปรดตัวละครสุดท้ายนะผมฮุกนะฮะตัวละครที่ผู้เล่นใหม่ค่อนข้างเกลียดนะครับผมเนื่องจากว่ามันยิงแรงเนาะแล้วก็ไม่ต้องคิดเยอะนะครับผมจะใส่เป็นอันนี้นะผมอยากได้เลยคือ overclock นะฮะทำให้เราวิ่งไวขึ้นแล้วก็การโจมตีทั้งหมดเนี่ยแรงยิ่งขึ้นเมื่อเราใช้ท่า ultimate นะฮะอย่างที่สองเลยคือขาเทียม super alloy นะครับผมโอ้โหชื่อโคตรเท่เลยก็คือวิ่งไวขึ้นนั่นเองนะฮะ ตอนอันที่ผมจะใส่เป็นฝึกฝนทักษะนะผมก็คือ skill แรงขึ้นนะผมหรือจะไปใส่อันนี้ก็ได้นะผมฝึกฝนทักษะเหมือนกันเฮ้ยฝึกฝนทักษะพื้นฐานนะผมตีธรรมดาแรงขึ้นนั่นเองนะฮะ ตัวนั้นที่ผมจะใส่เป็นปักป้องนะผมเนื่องจากว่าคนที่จะตีฮุกเดี๋ยวต้องเข้ามาใกล้อยู่แล้วนะครับตัว rune หลักนะผมจะเหตุผลคล้ายๆกับแกะกับโรบินนะผมก็คือฮุกเนี่ยมันฆ่าคนได้ง่ายเนาะก็เลยใส่หน้าสะสมของเฉลยไปนะครับ ไฟฟ้านะผมเพราะว่าติดบ่อยๆนะผมติดได้บ่อยมากๆสำหรับฮุกนะผมก็เลยใส่ไฟฟ้าไปนะเออ <laughs> ชาร์จป้องกันผมมีแค่นี้แหละผมก็เลยใส่เลือดไปนะผม ส่วน spell นะผมถ้าไปใส่ต้านทานผมก็ใส่จับไวนะผมทำให้เราเปลี่ยนพื้นที่ได้ไวยิ่งขึ้นนะฮะเปลี่ยนที่เดินได้ไวยิ่งขึ้นนะครับผมจบไปแล้วกับนักแม่นปืนนะผมอาจจะพูดได้ไม่ค่อยเยอะเพราะผมไม่ค่อยได้เล่นนะผมผมเล่นไม่เก่งจริงๆนักแม่นปืนนะนักกลยุทธ์ก็เหมือนกันอะไรนะผมมาแต่เรามาเริ่มกันดีกว่าตู้แรกอลิสบอกเลยว่าอลิสเนี่ยผมผมนี่เข้าขั้นอลิสออนไลน์นะผมเพราะว่าเมื่อก่อนผมเล่นอลิสบ่อยมากๆนะฮะผมจะใส่เป็น combo นี้ไปนะผมอยากอันนี้บังคับมากเลยนะ ถ้าใครที่เอาไปได้ดียี่แดนนะผมค่อนข้างบังคับสำหรับผมนะมันทำให้อลิสวิ่งไวขึ้นนะผมแล้วก็สองเลยก็คืออย่ามาขวางเนาะเมื่อเราตุยนะผมเมื่อเราตุยเย่นะฮะมันจะมีระเบิดเด้งออกมาสามอันนะครับผมหรือจะไปใส่อันนี้ก็ได้พลังแฝงนะผมท่านะถ้าเล่นโหมดธรรมดานะผมแนะนำให้ใส่พลังแฝงนะผมสนุกดีนะ <laughs> เน้นย้ำว่าสนุกดีนะผมมันไม่ได้มีประโยชน์นะแต่มันสนุกดีนะครับผม เออแต่ถ้าเล่นใน rank เนี่ยใส่อย่ามาขวางไปน่าจะ work กว่านะครับส่วน rune โจมตีนะผมผมจะใส่เป็น rune นี้นะผมก็คือทำให้อลิสเนี่ยตีธรรมดาแรงขึ้นนะฮะ ส่วน rune ป้องกันผมจะใส่เป็นเลือดนะผมเพราะว่าอะไรนะจำไม่ได้เหมือนกัน เขาไม่รู้ทำไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมผมใส่เลือดมานะผมแต่ก็ น่าจะตอนแรกผมจะใส่เป็น enchant อันนี้มั้งนะผมความมุ่งมั่นเนาะเออก็เลยใส่เลือดมานะครับส่วน rune หลักนะผมผมขอแนะนำนะครับผมจิตสุขุมเนาะทำให้เรามี ulti ได้ไวยิ่งขึ้นนะฮะเหตุผลคล้ายๆที่บูเดอร์ไคเซอร์เลยนะผมทำให้เรามี ulti ได้ไวขึ้นนะครับหรือนะผมถ้าเราไปเล่นโหมดธรรมดาเนาะแล้วเราใส่ perk คอนนั้นไปอะตีธรรมดาแรงขึ้นอะก็ใส่กระแทกโทสะไปนะผมมันจะทำให้ตีธรรมดาแรงขึ้นมากๆนะฮะมากๆเลยนะครับผมต้น enchant โจมตีนะผมแนะนำได้สองอย่างก็คือจู่โจมระห่ำและลำแสงสุขุมนะฮะแต่ลำแสงสุขุมเนี่ยอาจจะไม่รู้ได้ใช้บ่อยหรือเปล่านะผมถึงแม้ว่าจะ stun ได้บ่อยก็เถอะเนาะผมก็เลยใส่จู่โจมระห่ำไปนะครับ enchant ป้องกันนะผมผมใส่เป็นโล่นะผมเพราะว่าอลิสเนี่ยมีโอกาสได้ตีได้หลายตัวนะครับส่วน spell นะผมจริงๆแล้วเนี่ยผมขอแนะนำเลยนะว่าไปใส่ระเบิดเล่นสนุกสนุกหรือ recharge ก็ได้นะครับผมทำให้เรา ulti ได้ไวยิ่งขึ้นนะฮะแต่นะผมรู้สึกว่าอลิสผมก็เน้นประโยชน์นี่แหละผมก็เลยใส่ต้านทานไปนะครับผมเออเวลาเราโดนตีผลักออกผมก็จะได้กดต้านทานไปอะไรทำนองนี้นะฮะตัวละครต่อมารอเล่นกับเวกนะผมคอเริ่มแห้งแล้วตอนนี้ combo นะผมจะมีอยู่ combo เดียวที่ผมใส่เลยก็คือ combo นี้นะผมบอดี้การ์ดเนาะก็คือเริ่มต้นเกมเนี่ยจะมีเกจ ulti ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็เมื่อเวกโผล่ออกมามันจะระเบิดนะฮะ แล้วก็อันนี้นะผมน้ำหนึ่งใจเดียวกันถ้าเราฆ่าศัตรูได้เราจะได้รับ heal แล้วก็ได้รับเกจ ulti นะฮะส่วนอันนี้ผมจะใส่เป็นปิวไก่นะผมเนื่องจากว่า ลอเรนเนี่ยมันจะมี skill knockback สูงนะผมผมก็เลยใส่ปิวไก่มาส่วนอันนี้ผมจะใส่เป็นอดทนนะครับผมส่วน rune หลักผมจะใส่ใส่เป็นคลั่งชัยชนะมานะผมเนื่องจากว่าจะทำให้เรามี ulti ได้ไวยิ่งขึ้นนะผมถ้าเราฆ่าศัตรูได้เนาะ combo กับ perk นี้นะฮะ enchant โจมตีนะผมจะใส่เป็นจู่โจมมาเนาะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องคิดเยอะมีแค่นี้นะผมผมก็เลยใส่เลือด ส่วนอันนี้นะผมแนะนำต้อยสองอย่างเลยก็คือจะใส่เป็นชาร์จใหม่นะผมเน้น ulti ไวๆหรือจะไปใส่อันอื่นที่แบบว่าเน้นวิ่งไวก็ได้นะผมเนาะประมาณนี้ไบรเออร์นะผมผมขอแนะนำได้หลายอย่างนิดนึงไม่ไม่ใช่ว่าหลายอย่างหรอกนะผมอย่างแรกเลยคือ perk นะฮะ perk แรกผมฝันสลายเนาะเมื่อเราใช้ skill เนี่ยมันจะทิ้งตดเอาไว้นะผมทำให้มันเก็บ ulti ได้ไวยิ่งขึ้นมากๆนะฮะแต่นะผมแต่ถ้าเราเอาไปเล่นใน rank นะผมมันจะมีโอกาสที่ศัตรูหยิบตัวละครมาดักเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรเอาออกนะผมถ้าเราโดนดักนะไม่ควรใส่ฝันสลายนะผมเราไปใส่อย่างอื่นแทนอย่างกันดี้นะผมลด cooldown ของ skill ลงเมื่อเราจะตีโดนก็ได้นะครับ ส่วน perk นี้ค่อนข้างบังคับและยึดดินแดนนะผมถ้าเราเล่นยึดดินแดนนะค่อนข้างบังคับนิดหนึ่งเนาะเมื่อหลังจากที่เราใช้ท่า ulti นะผมและเรา skill เนี่ยมันจะติดตัวแดงนั่นเองนะฮะโจมตีผมจะใส่เป็น knockback นะผมนะไว้เพราะว่าไบอาร์เนี่ยมันจะมี skill ที่ knockback สูงนะผมก็เลยใส่ที่ไปเพื่อ knockback สูงเข้าไปอีกนะฮะ ส่วนอันนี้ผมจะใส่เป็นกีอาร์นะผมปกป้องชั่วคราวเนาะเพราะว่าเมื่อเรากด ulti เราจะเป็นเป้านิ่งไงมันจะมีโอกาสโดนโจมตีเยอะนะครับผมผมก็เลยใส่นี้ไปเนาะส่วน rune หลักผมจะใส่เป็นชงโจโชพริบตามานะผมเนื่องจากว่าไบอาร์เนี่ยเป็น skill ที่ knockback สูงและแรงด้วยนะผมทำให้เราจะ heal ได้ดียื้อได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมถ้าเราใส่อันนี้ส่วน enchant นะผมผมขอแนะนำเลยนะผมขอแนะนำเลยนะไฟฟ้านะผมใครที่คิดว่า work ไม่ work นะฮะผมไปลองมาแล้วนะผมไม่ค่อย work เท่าไหร่เนาะ ผมก็เลยใส่ enchant แดงไปเนี่ยแหละนะผมไม่ต้องคิดเยอะนะตอนนั้นนี้ผมจะใส่เป็นโล่นะผมเนื่องจากว่าไบอาร์ติดโล่ได้บ่อยอยู่แล้วนะครับตัว spell ผมจะใส่เป็นเด้งเลือดนะผมเพราะว่าเวลาผมเล่นไบอาร์เนี่ยผมจะค่อนข้างติด save นิดหน่อยนะผมผมก็เลยใส่เด้งเลือดไปนะครับตัวละครต่อมามิสโกดี้นะผมผมไม่ค่อยได้เล่นนะผมก็เลยใส่ได้แค่ combo อย่างนี้แต่ผมอยากแรกเลยคืออันนี้ลดเกรด ulti นะผมเก็บ ulti ไวขึ้นนะที่สองเลยก็คืออันนี้เกรด ulti แรงขึ้นจบ <laughs> ไม่คิดเยอะเลยนะผมก็คือลดเกรด ulti กับ ulti ไวขึ้นเนาะก็คือเน้น ulti นั่นเองนะ ส่วนโจมตีนะผมจริงๆแล้วไปใส่อันนี้ก็ได้นะผมปลุกใจนะทำให้ ulti แรงยิ่งขึ้นเข้าไปอีกนะครับ ป้องกันผมใส่ปากบั่นมานะผมส่วน rune หลักเนี่ยจริงๆแล้วผมไม่ได้ใส่อันนี้นะใส่ตะวันล้ำลึกนะผมผมแค่ใส่ไป test เฉยๆนะผมไม่ได้คำนวณเท่าไหร่นะผมว่าโกดี้เนี่ยผมจะใส่เป็นเน้นอันไหนเนาะแต่ถ้าให้ผมพูดจริงๆนะ ใส่ไปจิตสุขุมก็ได้นะผมเพราะว่าเน้น ulti ไวๆนะฮะหรือนะผมหรือจะไปใส่ข้างชัยชนะก็ได้นะผมก็คือถ้าเราฆ่าศัตรูได้เราก็จะได้เกรด ulti นะครับ หรือจะไปใส่กระแทกโทสะก็ได้นะผมจริงๆแล้วกูดี้เนี่ยผมไม่ได้คิดคำนวณเลยว่าใส่อันไหนดีที่สุดเนาะถ้าให้ผมพูดนะผมว่าใส่อันนี้ไปน่าจะ work กว่านะผมจิตสุขุมนะฮะถ้าเราโดนตีเนี่ยเราก็จะได้ ulti ไวยิ่งขึ้นไงประมาณนี้คิดแบบนี้นะฮะส่วน enchant นะผมใส่เป็น enchant โจมตีไปนะฮะเนื่องจากว่าไฟฟ้าผมยังเวลน้อยอยู่ผมก็เลยใส่ enchant โจมตีไปน่าจะ work กว่าจริงๆเนี่ยโกดี้ใส่ไฟฟ้าไปก็ work นะผมลองไปใส่ได้นะฮะ ส่วนป้องกันนะผมผมจะใส่เป็นโล่ไปนะผมเนื่องจากว่าโกดี้มีโอกาสตีได้หลายตัวเหมือนกันนะครับผมส่วน spell นะผมขอพูดเลยแล้วกันนะครับผมว่า spell ของโกดี้เนี่ยผมจะใส่ต้านทานเพราะว่าถ้าเราแปะ mark ให้ศัตรูนะผมและเรากดต้านทานถ้าเมื่อเราล้มเนี่ยแล้วโดน mark เนี่ยมันจะฮิวได้เยอะมากๆนะครับผมก็เลยใส่ต้านทานไฟนั่นเองนะครับผมตัวละครต่อมานะผมราชินีแม่มดนะฮะบอกเลยว่า ผมใส่เป็น combo กบใหญ่มานะครับผมเออผมใส่ combo นี่แหละเนาะเล่นง่ายดีนะอย่างแรกเลยคือ ulti ไวขึ้นนะครับผมอย่างที่สองเลยคือคำสาปชั่วร้ายนะฮะเมื่อเราสาปกบใส่ศัตรูเนี่ยศัตรูเป็นกบใหญ่นะผมแล้วมันจะทำให้โดน damage แรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมก็คือ damage คูณสองนะฮะเออมันค่อนข้าง work มากๆนะครับผมผมก็เลยใส่นี้ไปเนาะ ส่วนอันนี้เนี่ยผมผมจะใส่เป็น knockback นะผมเนื่องจากว่าการโจมตีธรรมดาของแม่มดมันค่อนข้างกวนตีนนะครับผมพูดได้เลยนะว่ามันค่อนข้างกวนตีนนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยจะใส่อันนี้ไปนะครับผมพลังกำลังพลังกำลังเนาะทำให้ศัตรู knockback ไปไกลขึ้นนะครับผมหรือจะไปใส่อันนี้ก็ได้นะผมทำให้การโจมตีธรรมดาแรงขึ้นนะครับส่วน enchant ป้องกันนะผมก็บางมันนะไม่ต้องคิดเยอะ ส่วน rune นะผม rune หลักนะผมขอแนะนำสองอย่างนะผมสำหรับแม่มดนะฮะอย่างแรกก็คือคลั่งชัยชนะเนาะถ้าเราฆ่าศัตรูได้เราก็จะได้ ulti ไวขึ้นนะฮะ หรือจะไปใส่จิตสุขุมก็ได้นะผมถ้าเพราะว่าแม่มดเนี่ยมันจะโดนตีบ่อยใช่ไหมแล้วก็ใส่นี่ไปเลยนะผมจะเราจะได้ ulti ไวยิ่งขึ้นเหมือนกันนะฮะส่วน enchant นะผมจะแนะนำสองอย่างก็คือ enchant โจมตีและลำแสงนะผมลำแสงก็ใช้ได้สำหรับแม่มดนะฮะเพราะ skill มันเป็น debuff นะครับผมส่วน enchant ป้องกันนะผมผมจะใส่เป็นเลือดไปนะผมเนื่องจากว่าเวลาผมเล่นแม่มดเนี่ยผมตีไม่ได้หลายตัวหรอกนะผมผมตีไม่ค่อยได้เยอะนะผมเพราะผมไม่ค่อยแม่นเนาะผมก็เลยใส่เป็นเลือดไปนะผมเพราะว่าไม่ต้องคิดเยอะเหมือนกันนะครับส่วน spell นะผมผมขอแนะนำเลยนะถ้าเราเน้น ulti จริงๆเนี่ยผมเน้นสนุกเน้น ulti จริงๆใส่ชาร์จใหม่ไปนะผมก็จะทำให้ ulti ไวขึ้นนั่นเองเนาะแต่นะผมแต่นะแม่มดมันเป็นตัวละครที่ป้องกันตัวเองได้น้อยนะผมเพราะฉะนั้นนะผมขอแนะนำนะผมใส่กระโดดไปก็ได้นะฮะทำให้แม่มดแต่จูกได้ดียิ่งขึ้นนะผมหรือใส่ต้านทานไปเลยนะผมเพราะว่ามันจะทำให้แม่มดเนี่ยมีชีวิตได้ยืนยาวยิ่งขึ้นนิดหนึ่งนะครับผมประมาณนี้นะครับตัวละครต่อมาออกเตเวียนะครับผมผมจะใส่เป็นเน้นเกต ulti ไปนะฮะอย่างแรกเลยคือบางเบาเนาะ perk นี้เน้น ulti ไวขึ้นจบเลยนะครับผม perk นี้เมื่อเราปา ulti นะผมมันจะทิ้งบ่อไว้นะผมทำให้บ่อนั้นเนี่ยฮิวต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับส่วน rune โจมตีเนี่ยผมผมจะใส่เป็น knockback มานะฮะเนื่องจากว่าออกเตเวียเนี่ย knockback ค่อนข้างสูงนะผมก็เลยใส่นี้มานะครับส่วน rune ป้องกันนะผมเนื่องจากว่าออกเตเวียเนี่ยมัน ulti ได้บ่อยนะฮะผมก็เลยใส่นี้ไปนะผมมันทำให้เมื่อเราปา ulti เนี่ยเราจะไม่โดนตีตายคา ulti นั่นเองนะครับส่วนนะครับผม rune หลักนะผมใส่อันนี้มาก็ใช่ว่าจะดีนะผมใส่สัมพันธ์ล้ำลึกเนี่ยเออเมื่อเราฮิวเพื่อนนะผมมันจะได้ฮิวด้วยก็จริงนะผมแต่ cooldown มันนานเกินนะเพราะฉะนั้นนะผมผมขอแนะนำสองอย่างนะผมอีกสองอย่างนะก็คือจกจดชั่วพริบตาเอามายื้อหรือเอามาทำ damage ไปเลยก็คือกระแทกโทสะนะครับอ่ะสุดท้ายนะผมผมขอแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะเนื่องจากว่าออกเตเวียโดนตีได้บ่อยนะผมแต่มันก็ฮิวได้เยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่จิตสุขุมไปก็น่าจะดีเหมือนกันนะครับ enchant โจมตีผมจะใส่เป็น เอฟ จี ไปนะครับผมเพราะว่าเออไฟฟ้า work เหมือนกันนะแต่ผมว่า ไม่ work เท่าไหร่ <laughs> มันแลดูเหมือนจะ work เหมือนกันนะผมไม่ใช่ว่า work นะเหมือนจะ work เหมือนกันนะผมแต่ผมว่าไม่น่า work เท่าไหร่ผมเลยไม่ใส่ไปนะฮะผมใส่เป็นโจมตีแต่แหละไม่ต้องคิดเยอะส่วนอันนี้ผมใส่เด้งเลือดนะผมเนื่องจากว่าผมน่าจะตีได้ไม่ค่อยเยอะนะฮะตีได้หลายตัวไม่ค่อยเยอะนะผมไม่ค่อยบ่อยผมก็เลยใส่เลือดไปน่าจะดีกว่า ส่วน spell นะผมเนื่องจากว่าออกเตเวียมันเป็นตัวละครที่เลือดเยอะนะฮะบวกกับมันเป็นสาย sup เพื่อนนะผมผมก็เลย อ่าช่วยเหลือเกื้อกูลนะผมเอา perk ปกป้องไปเอา spell ปกป้องไปเพื่อช่วยเหลือเพื่อนนั่นเองนะฮะอ่ะใกล้หมดแล้วทุกคน ตัวละครต่อมานาชานะครับผมผมจะใส่เป็น perk นี้นะผมปีกอันเฉียบคมนะฮะเมื่อเรา skill เนี่ยหรือคือเมื่อเราโฉบนะผมเมื่อเราอะไรจะว่างกันเดียวเข้าสู่โหมดบินเนี่ยแล้วเราโฉบลงมามันจะทำให้การโฉบเนี่ยแรงยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม perk ต่อมานะผมลดเกณฑ์ ulti ของท่า ultimate นะครับผมง่ายๆเลยคือ perk นี้ทำให้เราเก็บ ulti ได้ไวยิ่งขึ้นนะฮะส่วน rune โจมตีนะผมผมจะใส่เป็นโจมตีแรงขึ้นนะผมตีธรรมดาแรงขึ้นเนาะเนื่องจากว่าโหมดโฉบของนาชาเนี่ยมันจะนับเป็นตีธรรมดานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยใส่นี้ไปนะครับผมทำให้เราโฉบแรงยิ่งขึ้นนะครับผมส่วนอันนี้ผมใส่บากปั่นไปเหมือนเดิมนะฮะส่วน rune หลักผมจะใส่เป็นจกโจยชั่วพริบตาไปนะผมเนื่องจากว่าจะได้ยื้อได้นานยิ่งขึ้นหน่อยๆนึงนะครับผมหน่อยๆนะหน่อยนึงเท่านั้นนะครับผมหรือนะผมถ้าควรจะไปใส่บากบั่นเอ้ยจะไปใส่กระแทกโทสะหรือน่าสมผงก็จะเลยนะผมเพิ่ม damage ไปเลยนะฮะส่วน rune หลักนะผมผมจะใส่เป็น rune หลักโจมตีไปนะครับผมเพราะว่าจริงๆใส่ไฟฟ้าไปก็ดีกว่านะเพราะว่ามันจะจบติดไฟฟ้าแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมแต่ผมจะผมตอนเนี้ยผมโฉบไม่ค่อยแม่นไงผมความโฉบความแม่นนะผมลดแล้วผมก็เลยใส่โจมตีธรรมดาไปน่าจะดีกว่านะผมเออเพิ่มความเสียหายไปเลยนะฮะ จริงๆแล้วใส่สายฟ้าไปน่าจะ work กว่าด้วยซ้ำนะผมเออผมใส่ให้ดูเลยแล้วกันเนาะส่วน enchant นะผม enchant ป้องกันนะฮะผมใส่เด้งเลือดมาเพราะว่านาชามันเป้าเดี่ยวนะผมมีโอกาสได้เป้าเดี่ยวเนาะมันจะตีได้หลายตัวได้น้อยนะผมมันก็เลยใส่เลือดไปน่าจะคุ้มกว่านะครับ ส่วน spell ผมจะใส่เป็น spell ระเบิดไปนะผมเนื่องจากว่านาชามันยื้อได้ดีอยู่แล้วนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้านทานอาจจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะฮะก็เลยใส่ลูกไม้ไปเพื่อกวนตีนเขาดีกว่านะครับผมโฉบไปแล้วกด ignite แล้วผมเขากระเด็นไปปลิวยิ่งไกลยิ่งขึ้นนะฮะตัวละครสุดท้าย สุดท้ายจริงๆแล้วทุกคนปากคอผมแห้งหมดแล้วตอนนี้นะครับบริกกี้หมูน้อยเพื่อนรักนะครับผม ผมจะใส่เป็นอันนี้ไปด้วยผมทนความเจ็บปวดนะฮะทำให้เรามีพลังชีวิตสูงสุดบวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม และ perk ทองนะฮะทำให้เราเมื่อเรากดวาง skill แล้วเราไปวิ่งใกล้ skill เนี่ย skill เราเอ้ยเราจะได้รับลด damage นะผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะส่วน rune โจมตีนะผมผมจะใส่เป็นพละกำลังไปนะผมก็คือเน้น knockback นะครับส่วนอันนี้ผมใส่เป็นบางบันเหมือนเดิมนะผม rune หลักผมจะใส่เป็นจกโจชั่วพริบตานะฮะเนื่องจากเอามายื้อนะครับผมจริงๆแล้วเดิมทีเนี่ยสายของบิกกี้มันเป็นสายแทงนะครับผมผมก็เลยใส่นี้ไปนะฮะ enchant นะครับผมบิกกี้ติดไฟฟ้าได้บ่อยใส่ไฟฟ้าไปก็ work อยู่ enchant ป้องกันผมจะใส่เป็นเด้งเลือดมานะผม combo กับบากบั่นเนาะและสุดท้ายนะครับผม <laughs> spell ผมจะใส่ไปปกป้องมานะครับผมเนื่องจากว่าบริกกี้เนี่ยเวลาผมเล่นนะผมจะค่อนข้าง save ชีวิตตัวเองได้ดีนะครับผมผมก็เลยเอาปกป้องไปเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนน่าจะ work กว่านะครับเอาล่ะทุกคนจบไปแล้วนะผมกับคอนเทนต์แนะนำ perk ทุกตัวละครนะฮะแบบจบจริงๆนะผมครบทุกสายทุกตัวละครแล้วณตอนนี้นะผมใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์พิมพ์ถามไว้ได้เลยนะผมอาจจะมีคนอื่นมาตอบให้หรือถ้าเป็นของผมคำถามที่ผมตอบได้ผมก็จะลองไปตอบเองนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ <laughs> คอค่อนข้างแห้งหมดแล้วนะครับผมเออถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ เสียงหลงด้วย